สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนุชฮุสนาเบนมาแอ มาจากโรงเรียนบ้านกูบู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2จะมาพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อ รักษาชาติ และความเป็นไทยไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เสียงประกาศให้ยืนตรงเคารพธงชาติ ทุกเช้าเย็นกลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่คนไทยคุ้นหูกันเป็นอย่างดี บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ และความเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อการได้มาซึ่งแผ่นดินไทย แผ่นดินทองผืนนี้ ตั้งแต่เล็กจนโต หนูจำความได้ว่า คุณพ่อ คุณแม่ ชอบเล่าประวัติศาสตร์ชาติไทยให้ฟัง เป็นเรื่องเล่าที่ชวนให้หนูได้รับความรู้ มันได้ท่องโลกไปกับความเป็นไทยในอดีต เมื่อประตูประวัติศาสตร์ได้เริ่มเปิดขึ้นมา ตอนรับได้ในสมัยของพระอู่ทอง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์ผู้สร้างความมั่นคงด้านการเมืองการปกครอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราช จากเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ทรงประดิษฐ์อักษรไทย รัชกาลที่ 1 พระองค์ทรงป้องกันราชอาณาจักรให้ปลอดภัย สงครามเก้าทัพ และทรงสถาปนากรุงเทพมหานคร รัชกาลที่ 2 พระองค์ทรงโปรดเกล้ากฎหมายห้ามซื้อขายสูบฝิ่น และมีการเรียกเก็บภาษีอากร รัชกาลที่ 3 ทรงสนับสนุนการศึกษา หนังสือจินดามณีโปรดเกล้า ให้ผู้รู้นำตำราต่างๆ มาจารึกลงในศิลา รัชกาลที่ 4 ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัชกาลที่ 5 ทรงเลิกทาส รัชกาลที่ 6 ทรงริเริ่มสร้างโรงเรียน และทรงจัดตั้งกองลูกเสือป่า รัชกาลที่ 7 ทรงได้รับการยกย่อง กษัตริย์ประชาธิปไตย รัชกาลที่ 8 ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ รัชกาลที่ 9 พระองค์ทำให้ปวงชนชาวไทยได้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งครอบครัวหนูเองได้น้อมนำปรับใช้เพื่อให้ครอบครัวพออยู่ พอกิน มีภูมิคุ้มกันที่ดี และในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีปณิธาน สืบสาน รักษาต่อยอด ตลอดจนปกครองเอกราช และความเป็นไทยมาโดยตลอด เมื่อลมหายใจของประวัติศาสตร์ เข้าสู่จิตวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยๆ คนนี้ หนูมีความรู้สึกรัก ห่วงแห่งชาติไทย ประวัติศาสตร์คอยหล่อเลี้ยง สร้างพลังเพื่อรักษาไว้ซึ่งเอกราช เป็นสมบัติอันล้ำค่า หากเปรียบชาติไทยเป็นต้นไม้ คนไทยในอดีต คือรากอันแข็งแกร่ง แตกแขนง ยืดเกาะสร้างรากฐาน โอุ้มชูลำต้น แผ่กิ่งก้านสาขา และหากต้นไม้ที่ขาดรากไว้ยึดเกาะ ต้นไม้นั้นอาจจะล้มตายอย่างฉับพลัน และหากขาดกิ่งก้านสาขา ต้นไม้นั้นไม่สามารถที่จะผลิตใบ ออกดอก ออกผล ให้เจริญงอกงาม เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ได้ชื่อว่า ประเทศไทย ดังนั้นจงหมั่นเติมปุ๋ยแห่งความห่วงแหน ปุ๋ยแห่งความรัก รดน้ำแห่งการรักษา จากปวงประชาที่มีลมหายใจของประวัติศาสตร์คอยหล่อเลี้ยง และให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ถึงความเป็นเอกราช ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เราคนไทย ภูมิใจในสยาม แผ่นดินงาม เอกราช ชาติรักษา วัฒนธรรม เลิศล้ำ นำศรัทธา ภูมิปัญญา เลอค่า สง่าเมือง บรรพชนสรรสร้าง ทางศาสตร์ศิลป์ ลือระบิน ถิ่นไทย ให้ฟูเฟื่อง เดินรอยตามพระปณิธาน ชาติรุ่งเรือง ให้ประเทืองเรื่องรักชาติไทย ขอบคุณค่ะ